สนับสนุนโดยสวนสัตว์ขอนแก่น แหล่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ร้านรุ่งเรืองนานาพันธ์ อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น ผลิตและจำหน่ายสินค้าสังฆภัณฑ์ทุกชนิด โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม ห้า สอง
ดื่มนมให้สนุกโยเกิร์ตพร้อมดื่มนมสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราไทยเดนมาร์ก
วันจันทร์ที่ สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ณ ศาลาปฏิบัติธรรมวัดป่าชลประทานศรัทธาราม บ้านโนนทองหินกอง ตำบลน้ำพอง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ อายุวัฒนมงคล พระปลัดสิทธินนท์วิสุทโธ เจ้าอาวาสวัดป่าชลประทานศรัทธาราม เจ้าคณะตำบลน้ำพองเขตหนึ่ง โดยมีพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองกุง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ประธานฝ่ายสงฆ์ นายอิทธิธรรมอารัมภวิโรจน์ อดีตผู้พิพากษาอาวุโสศาลอุทธรภาคสี่ขอนแก่น ประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยพระครูสิริสุตาคม เจ้าอาวาสวัดป่าโนนสวรรค์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พระครูสิทธิสารโสพล เจ้าอาวาสวัดสะชัย เจ้าคณะอำเภอน้ำพอง พระภิกษุสามเณร พุทธศาสนิกชนร่วมถวายมุทิตาจิต เวลา สิบนาฬิกาพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองกุง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น กล่าวสัมโมทนียคถา และกรวดน้ำรับพร
ซึ่งพิธีบำเพ็ญบุญกุศลในวันนี้ ก็แบ่งออกเป็นสองงาน งานที่หนึ่งก็คือ งานจัดทำบุญประเพณี งานบุญพระเวสสันดร งานทำบุญมหาชาติ ซึ่งเป็นจารีตประเพณี ของชาวอีสาน ต้องเน้นย้ำว่าเป็นประเพณีของชาวอีสาน เดือนสี่บุญพระเวสสันดร อันนี้งานหนึ่ง ดำเนินมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ ก็จะไป เสร็จสิ้นตอนบ่ายๆประมาณบ่ายสามโมงสี่โมง งานที่สองก็คืองานปรารภ อายุวัฒนมงคล ของท่านปลัดสิทธินนท์วิสุทโธ เจ้าอาวาสวัดป่าชลประทานสัทธาราม เจ้าคณะตำบลน้ำพองเขตหนึ่ง อายุสี่สิบสองปี ได้ปะ สิบสองป่ะ โฆษกว่าเมื่อกี้เนี่ยยี่สิบสี่ปี หลวงพ่อก็เป็นงงๆอยู่ เออเพราะว่า พระที่จะมาดำรงตำแหน่งเจ้าวาด ต้องมีอายุครบยี่สิบห้าปีบริบูรณ์ เป็นนักธรรมชั้นเอก เป็นผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ถึงจะได้รับเสนอแต่งตั้ง เป็นเจ้าอาวาสขึ้นไป อันนี้โฆษกมาบอกว่าอายุ สี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ปี ก็แสดงว่าสี่พรรษา ประมาณนี้แหละ ทีนี้ในการทำบุญอายุวัฒนมงคล อายุวัฒน มงคล มงคล ปรารภความเจริญแห่งอายุ สี่สิบสามปี หลวงพ่อพุทธทาส ท่านนิยมใช้คำว่า ฉลองอายุ ถ้าถึงวันคล้ายวันเกิด ท่านก็เรียกว่าทำบุญ ฉลองอายุก็มี ทำบุญ ล้ออายุก็มี พุทธทาส ที่ว่าฉลองอายุก็หมายความว่า คำว่าฉลองเนี่ยแปลว่า ผ่านพ้นไป ฉลองเนี่ยแปลว่าผ่านพ้นหรือมีความสำเร็จ แต่ละคนแต่ละคนที่จัดงานที่มีการฉลอง ก็คือได้สิ่งนั้นมาแล้ว จึงถือว่าเป็นความสำเร็จ เป็นสิ่งที่ผ่านพ้นมา ไม่ใช่อย่างอื่น ในการปรารภอายุวัฒนมงคลแต่ละรูป ทำบุญอายุวัฒนมงคล ท่านปลัดสิทธินนท์นี้ หลวงพ่อว่าฉลาดเนาะ บ่จัดเอกเทศก็ฉลาด หลวงพ่อพระท่านจัดคักเลยโยม เราไปเขียนไปหันว่า งานวัดป่าชลประทาน ไม่เข้าใจว่ามีอยู่สองงาน ไม่เข้าใจว่าเป็นงานทำบุญมหาชาติด้วย เป็นงานทำบุญวันเกิดด้วย อย่างนี้ถ้าเขาเจ้าว่าเวลกันว่าทำบุญคล้ายวันเกิด มาหอดแล้วค่ะ เป็นบุญมหาชาติ
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา พิธีบายศรีสู่ขวัญ พระสงฆ์และพุทธศาสนิกชน ร่วมแสดงมุทิตาจิต เป็นอันเสร็จพิธี ทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้มีการตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิก่อนเข้าร่วมงานด้วย